เมื่อวางกระจกทับลงไปแล้วเนี่ย แล้วน้ำเนี่ยไหลลงมาโดนที่ที่ตัวถังที่ที่สีถลอกนะครับมันก็จะทำให้เกิดสนิม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้น้ำรั่วเข้ารถหลังจากการติดตั้งกระจก เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าการติดตั้งกระจกนั้นเนี่ย ต้องมีการ ทาพาเมอร์ เพื่อป้องกันสนิม หลังจากทำการติดตั้งกระจกไปแล้ว ทำไมเราถึงต้องทาพาเมอร์ครับ พาเมอร์เนี่ย เป็นสารเคมีที่ใช้ในการรองพื้น เพื่อ ให้กาวยึดติดกับกระจกได้ดี และยังเป็นตัวช่วย ในเรื่องของการป้องกันสนิม หลังจากทำการรื้อกระจกออกไปแล้วนะครับ จะใช้ ใบมีด เลาะกาวเก่าที่ติดอยู่ที่ จอของรถหรือตัวถังรถออกก่อน เพื่อเป็นการทำความสะอาด ก่อนที่จะยิงกาวใหม่แล้ววางกระจกลงไป การที่ใช้ มีด เลาะกาวเก่าออกนั้นเนี่ยตัวมีดอาจจะไปโดน สีรถหรือตัวถังรถ นะครับซึ่งทำให้เกิดรอยถลอกหลังจากเกิดรอยถลอกแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อวางกระจกทับลงไปแล้วเนี่ย แล้วน้ำเนี่ยไหลลงมาโดนที่ที่ตัวถังที่ที่สีถลอก นะครับมันก็จะทำให้เกิดสนิมครับและสนิมก็จะฝังอยู่ในนั้น และนี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดสนิมหลังจากติดตั้งกระจกไปแล้ว ซึ่งนานไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการผุกร่อน และท้ายที่สุดเนี่ยน้ำก็อาจจะไหลเข้ามา จากการที่ ตัวถังรถ ที่เป็นจอวางกระจกเนี่ยครับ ผุกร่อน หรือก่อนที่จะผุกร่อนเนี่ยอาจจะเกิดจาก กาว ที่ไม่เกาะกับตัวถังรถแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกิดสนิมน้ำก็ไหลเข้ารถได้ดังนั้นเนี่ยพาเมอร์จึงมีความสำคัญ ในการทาหรือเคลือบลงไปก่อนวางกระจก และยังเป็นตัวทำให้ กาวที่เรายิงลงไปใหม่นั้นเนี่ยยึดเกาะ กับกระจกได้ดีอีกด้วยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ถ้าลูกค้าท่านใดน้ำรั่ว จากการวางกระจก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับการติดตั้งกระจกที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ใช้พาเมอร์ในการทาก่อนวางกระจก สำคัญนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการดีๆอีกหนึ่งวิธี ที่เรานำมาบอกให้กับเพื่อนๆได้ทราบกัน ถ้าหากเพื่อนๆสนใจติดตั้งกระจก หรือฟิล์มกรองแสงด้วยวิธีการดีๆแบบนี้แล้วเราก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ครับที่ แอดไลน์ แอส ไอ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูล Facebook Fanpage ร้านฟิล์มกรองแสงและกระจกรถยนต์ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูลครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube Channel ครับ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูลเหมือนกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ